แก้ริดสีดวงทวารสักพักหนึ่งขมคอจ้วย <laughs> สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับเว้าเรื่องผักเรื่องมีน้ำโคกน้ำดอนบ้านเฮานะพี่น้อง เยอะแยะเลย แต่มื้อนี้บ่แม่นมาบ่แม่นสิมาหาว่าผักธรรมดา แต่เป็นผักสมุนไพรพร้อม เพียงแค่รู้วิธีเฮ็ดวิธีทำเท่านั้นเองนะครับ มากับผู้ใดเบิ่งโลด <laughs>
สวัสดีค่ะ
พาพี่น้องเพิ่นมาหาหยังล่ะ
เปราะป่าค่ะ หรือภาษาอีสานเอิ้นว่าต้นตูบหมูบค่ะ
<laughs> ต้นจังใดบอกพี่น้องเพิ่นดู
นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ ยาวไป ยาวไป
เยอะนะพี่น้องเป็นป่าพืชเลย เพียงแต่ตอนนี้มันบ่มีดอกให้เบิ่งเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็สิ เป็นจังเสียพี่น้องคือมันลาบไปพื้นดินนะถ้าดอกมันก็สิดอกโผล่ขึ้นมาจังซี่นะครับ
ช่วงนี้ ฝนตก ฝนตกแล้วก็ดินเขาแบบมาทำให้เลอะใบนะคะทำดูไม่สวยหน่อย ปกติเขาจะสวยมาก
ถ้าเอาไว้เป็นไม้ประดับนี่มันสุดยอดอีหลีแหละนะครับ
ใช่เขามีดอก
เนี่ย มันเพราะว่ามันนั้นหนาดอกมันสิโผล่ออกมานี่ดอกเดียวทนทนสวยงามอีกต่างหากถ้าเป็นใบอ่อนใบตูมมันสิเลี้ยวขึ้นมานะพี่น้องเป็นกลวยเลยนะครับอันนี้เอาไปลวกกินกับแก้วกินสดกินลวกกินก็ได้นะครับอันนี้แซ่บหอมนะครับอันนี้คือผักไอ้ผักพื้นบ้านใน น้ำโคกน้ำดอนบ้านเขานะพี่น้องนะเยอะแยะบ่แม่นธรรมดานะพี่น้องเพิ่นเอาเป็นเอาไปสกัดเป็นหัวเชื้อน้ำหอมได้เลยนะครับหอมอิหลีนะครับไอ้นี่เพิ่นเอาไปเฮ็ดแล้ว <laughs> แล้วทางสมุนไพรมันแก้อีหยังได้แน่วะติมาไผเป็นฤทธิ์สีดวงทวารหรือว่าฤทธิ์สีดวงดากนะครับไอ้ที่หัวพุบพุบโพโพขี่ก็ยากลำบากหลายเวลาอึเวลาขี่ <laughs> ไผเคยเป็นกะสิเข้าใจดีว่ามันเป็นอาการจังใดนะครับเรื่องโรคฤทธิ์สีดวงทวารดาก <laughs> ภูมิปัญญาบ้านเฮาเอาไปแก้รักไอ้แก้โรคนี้นะพี่น้องนะ <laughs> เบิ่งอีสานพระเจ้าสิบอกวิธีเฮ็ดวิธีกินเด้อบ่บ่ยากดอกอันนี้นะครับอันนี้ รับรองว่าหัวหัวนี่รูดโลดนะครับหัวฤทธิ์สีดวงทวารนะครับ ที่ขุดไว้แล้วนะครับก็สิงัดเอาซื่อๆนะครับ นี่ ถ้าถ้าหัวหัวเป็นยวงยวงมาอย่างซี่รสรสหอมหวานนะพี่น้องหอมเรื่องหอมนี่ยกให้เลยนะครับ ถ้าสิเอามาแก้ไอ้ตามที่ว่าต้องเอารุ่นนี้นะพี่น้องนะ รุ่นแบบเป็นแถวจังซี่นะแก่ๆนะครับเป็นป้องเป็นป้องอยู่นะพี่น้องนะ <laughs> เนี่ย <laughs> งามบ่นะครับอันนี้เพิ่นไปสกัดน้ำหอมโอ้มันหอมคักอีหลีหอมติดเสื้อติดผ้าโอ้ทนทานสิล้างก่อนนะพี่น้องนะล้างล้างน้ำน้ำสระนี่แหละ เพื่อความสะอาด <laughs> ล้างก่อน <laughs> ล้างแล้วก็สิเห็นชัดเจนจังซี่นะพี่น้องหัวมันเป็นป้องเป็นป้อง <laughs> คือยังตัวนอนนั่นแหละนะครับจังซี่เลยนะครับ อันนี้หวานหอมกรอบนะครับอันนี้ขมเผ็ด แล้วก็ หอมนะครับนี่ต่างกันนะครับระหว่างหัวอ่อนกับหัวแก่เพราะฉะนั้นเขากินหัวแก่มันนะพี่น้องจาก สองสามหัวนะครับสองสามหัวแล้วก็ปล่อยถิ่มเลยเดี๋ยวประมาณอาทิตย์หนึ่ง หน้าไอ้อันนี้ไอ้พวกริดสีดวงทวารนี่มันสิไปขับเลยนะครับกิน กินจากสองมื้อนะพี่น้องนะมื้อละสองสามหัวเว้นละระยะกินก็ได้อาจจะเว้นสองมื้อกินนะครับเทื่อละสองสามหัวนะครับเข้าใจ <laughs> สมุนไพรแก้ริดสีดวงทวาร น้ำโคกน้ำปลาบ้านเขานะพี่น้องเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งจากหัวเด้ออันนี้เผ็ดแล้วก็ขมแล้วก็หอมนะพี่น้องนะ <laughs> เอาไอ้ หมองดำๆมันออกก่อนขี้ดินมันออกก่อน <laughs> นี่นะ <laughs> ลอกลอกเปลือกมันออกแล้วนะครับอันนี้หอมหวานขมเย็นนะครับรสเย็น กินตอนแรกๆบ่รู้สิบ่รู้สึกขมดอกจากพักหนึ่งขมคอจ้วย <laughs> ผู้ใดรู้ตัวว่าเป็นอยู่กับไปย่างเขาโคกเขาดอนเด้อพี่น้องไปหาน้ำบ้านเฮามันมีนะครับถ้าสิเอาไปเฮ็ดเป็นไม้ประดับกะเอาไปเฮ็ดได้ปลูกได้นะพี่น้องนะสวยงามอีหลีเวลาดอกมันออกนะครับนี่สมุนไพรพื้นบ้านเฮาหาง่ายน้ำโคกน้ำปลาสวัสดีครับ